โอเค หยิบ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 
พี่แมนข้างฉันอีกตัวนึง
โอเค
โอเค ฉันอีกครึ่งหนึ่งจะเสร็จแล้ว
อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคทุกคนถือปืนไว้ด้วยนะ
โอเค
ไปฉันเสร็จแล้วไปออกไปข้างนอกไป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 
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นรถเลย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 ขึ้นรถมันไม่กล้าเข้ามันไม่กล้าเข้าเร็ว พี่แมนเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง
ออกไป
โอเคฉันฉันฉันหนีก่อนฉันหนีก่อนนายอย่าเพิ่งออกมา
ไปเลยไปเลย
ไปขึ้นรถไประวังมันไล่แกนะ ระวังมันไล่แกนะ
ได้คนเดียวพอได้
ไม่แกได้การ์ดได้อะไรมาดีๆไหม ซิ่งเลย
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีดีเลย
โอเคโอเคไม่เป็นไร
มีฮอคันนึงต้องแยกมีฮอคันนึง
เลยซิ่งเลยจะวนกลับไป เดี๋ยวลูกค้าเอาให้รอดนะฉันกำลังกลับเข้าเมือง
โอเค โอเค ไม่เคยพลาดเรื่องซิ่ง
ตามนายคันหนึ่ง
ไม่เคยพลาดเรื่องซิ่ง ไม่เคยโดนจับเลย
จับได้
แต่ฉันได้สร้อยคอกับอะไรไม่รู้อะไม่ได้เช็คเลย
โอเคนะยังไม่ตามฉันนะ มันตามนายหรือเปล่าพี่แมน
ไม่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 
ตามฉัน เอาละ ได้เวลาโชว์เทพ
ฉันรอดนะฉันรอดแล้ว คนเป็นไง
อยู่ละ
โอเค
โอเคตอนนี้ฉันกำลังซิ่งอยู่มีฮอหนึ่งลำกับรถหนึ่งคันกำลังตามฉัน
ได้ taser มากระบอกหนึ่ง
จริงปะเนี่ย เว้ยเหลือ taser เหรอ
มันจะยิงพวกมันให้ตับใจเลย
ใช่ใช่มันได้ taser ด้วยตอนนั้น
ทำไมมันง่ายจังน่ะลูคัสทำไมนายไม่ทำให้ได้แบบนี้กับพวก
เคนายนายกลับมาได้หรือเปล่านายกลับมาได้หรือเปล่าเพื่อน
เออ ยังยังฉันฉันคิดว่าเอาให้ชัวร์ดีกว่า
ไม่มีใครได้การ์ดเหรอ
ฉันได้แหวนกับ taser
แหวนกับ taser เหรอ เว้ยเลยฉัน ปวดหัวเลย
ฉันซิ่งอยู่แถวไวบูด มีใครอยากร่วมปาร์ตี้หรือเปล่า
ปะ
เอาละทุกคน
ไงบ้างอ่ะเป็นไงบ้าง
เออเป็นไงบ้างลูคัส
เอ่อมันกำลังซิ่งหลบอยู่ในเมือง อ่าตอนนี้มีตำรวจตามฉันหนึ่งคัน
ตายด้วย
เดี๋ยวนะชน
นายอยู่ไหนละ
หน้าแวร์เฮาส์
อย่าลากเข้ามานะ
ได้ได้ได้ กำลังหาวิธีสลัดอยู่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้
เออรู้จัก เออรู้จักตึกแดง
รู้จักตึกแดงไหม
ฮะ
ตึกแดงตึกแดงตึกแดง
แดง ตรงที่จอดรถเหรอ
ยังไม่ต้องเข้าไปนะยังไม่ต้องเข้าไป
ใช่ใช่
อ่ารู้จักอยู่
เดี๋ยวเซตจะไปรอตรงบนสะพานตรงตึกแดง ไหม
นายเห็นที่มันเว้าๆตรงนั้นไหมสะพานอ่ะนายปีนจากตึกแดงแล้วก็ขึ้นไปบนสะพานนะอย่าพึ่งนะตอนนี้อย่าพึ่ง
โอเค
ขับวนไปก่อน
เอาล่ะฉันโดนตามสองคันละ กับฮออีกหนึ่งลำ
อยู่ไหนสปอต
อยู่หน้าอยู่หน้าโรงพยาบาล ติดบล็อกฮิว
นายวนเข้ามาในตึกแดงเลยแล้วปีนนายรู้ใช่ไหมนายรู้ใช่ไหม
รู้ว่าตึกแดงแต่ไม่รู้ว่าที่ปีนตรงไหนน่ะ
มันเป็นที่เว้าลง
จอด ใต้ตึกแดงแล้ว
แดงอ่ะ
วิ่งซ้ายเลยวิ่งขึ้นขึ้นขึ้นไฮเวย์ สะพาน ลงรถแล้ววิ่งขึ้นสะพาน
เอางี้ไหมหรือว่าหรือว่าจะให้ฉันเอารถไปจอด ลูคัสมาจับที่ทางเข้าอุโมงค์ได้ไหมเดี๋ยวฉันจะเอาวิบากไปจอดให้แล้วนายเอาวิบากโอเคไหมอย่างนั้นดีไหม
ได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอันนี้มันจะง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่าง่ายกว่า
ได้ได้ได้
โอเคโอเคแป๊บนึงนะฉันเอาของไปเก็บที่อพาร์ตเมนต์ก่อน เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดให้ ฉันเอา taser ไปเก็บก่อน
เฮ้ยใครวะด่าโคตรเฟี้ยว
อ๋อฉันเองอ่ะแล้วก็ลูกน้องตามมาอีกนิดหน่อย
พยายามพยายามอยู่แถวนั้นนะอยู่แถวปากเข้าอุโมงค์อ่ะ
ได้ได้
ฉันกำลังถึงอพาร์ตเมนต์แล้ว
ที่รูแตกนี่มันมันมีร้านปืนข้าง
ร้านปืนร้านข้าว ร้านตัดผม ปั๊มน้ำมัน ตู้ เอ ที เอ็ม มีหมดอ่ะ
เดี๋ยวไหนพวกน้ำมันสีเหลืองแล้วพวก พิทแมน
โอเคโอเคโอเค
เป็นไง
เหมือนฉันหลุดเหมือนฉันหลุดแล้วว่ะพวกไปโง่ชิบหายเลย
หลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดใช่ไหม
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอาจวดนะ
ชัวร์ โอ้สี่คันเอาฉันไม่ลงมาพวก
เราไปเตรียมแผนสองเตรียมแผนสองเราจะไปปล้นร้านเพชรกันต่อโอเคไหม
ฉันนี่ดอมินิกทะลุโอเคพวก
นอน non-stop อ่ะแกเข้าใจหรือเปล่าไม่ติดคุกไม่เลิกเว้ย
เดี๋ยวพวก
เวน
เป็นหลอกมึงแล้ว
แกติดกันแบบงงๆกันดิประเด็นอ่ะ
เฮ้ย ลืมอ่าน
อันนั้นไม่นับ
สตรีมเลย
รอดจวดหรือยัง
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
งั้นฉันไปก่อนแล้วกันนะ
ได้เลยวองเจอกันนะ
เจอกันประเดี๋ยวประเดี๋ยว
ได้ประเดี๋ยวประเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ได้
ที่ไหนเจอที่ไหน
รถเตรียมรถเข้าอุโมงค์
โอเค
ลุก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  ไตโต้แกอยู่ไหน